วยมานี่ดิมึงกินบ่เนี่ยกูจะซื้อให้กินนี่
กินจ้า
มึงจักอยู่บ่แนวนี่
แม่งกีนู่นตัวจ้านี่
ฮะ
แม่งกีนู่นจ้า
มึงคิดเป็นอยู่บ่
เฮ็ดเป็นเอาไปอันต้มแล้วก็เอาไปป่นจ้า
ต้มหรือต้มหรือขัว
ขัวจ้าแล้วก็ป่น
หรือปิ้งหรือย่างฮะ
อันทอดก็แซ่บจ้ะ
มาที่บ้านได้ไอ้
มาแต่บ้านดงแถบครับ
ดงแถบข่อยกับมึงมาจากป่าดงแถบเจ้าได้ข้าวอยู่บ่ว่าข่อยไปมานี่
ไปผมเบิ่งในคลิปอยู่
แม่นบ่ฮ
แม่นู้
เราบอกว่าได้โตมันล่ะ
บ่ฮู้ครับ
เออได้โตแล้วเด้อจับเรียบร้อย
บ่
เออ บักเจ๊กบักเจ๊กที่ว่าคดีขาเขาอ่ะ เอาจากดงแถบมานี่
ผม
เออ
บ้านผมอยู่อำเภอเดชครับ แต่ว่าผมไปกรีดยางอยู่พุ่น
โอ้ไปกรีดยางกันวะอ๋ออ่าอุดหนุนอ่ะคุณหมวย มึงแลนออกกำลังกายอยู่วะนี่
แล่นอยู่จ้า
ฮะ
แล่นอยู่จ้า
แลนตรงไหนจักรอบ
มื้อละห้ารอบ
นะตางสดใสขึ้นนะ
จ้า
เออ คือยืนขึ้นบ้างดิเออ เต้นเดาล่มหนึ่งเทือ <laughs> สองเทือ เออ เยี่ยมมาก เนี่ยโอ้ยปรบมือเออถึงใจร้ายพ่อข้าเป็นกิโลเจ้าจักมันมองมันเป็นไผเนี่ย
ครับผม ผมเคยเบิ่งในคลิปอยู่
มันคือผู้เสพรายใหญ่นี่นี่ เออ <laughs> มันมาเสียมันขวเอาหัว เอาถุงละเท่าไหร่
สี่สิบห้าครับ
สี่สิบสี่สิบสี่สิบห้าเอาหวยกูให้มึงมานั่งนี่กูให้มึงต่อราคาดิเออ เอาถามอ่าถาถามต่อดิ เอา
ถุงละสี่สิบห้าสามถุงร้อยไปไป
โอ้โหบ่ได้ เอาเอาสิ เอา เอาถุงละสี่สิบ
ถุงละสี่สิบสองถุงแปดสิบ
แม่นสามถุงร้อยเศร้า
สามถุงร้อยสิบใส่
โอ้โห
ร้อยสิบบาทเนาะผู้ละเอ็มร้อยผู้ละเครื่อง
เอาละว่าต้องต่อก็ให้เราเอาถุงละสี่สิบมาละเอาหาถุง เดี๋ยวกูซื้อเลี้ยงทีมงานมาจะใส่อีก เดี๋ยวมึงไปเฮ็ดให้เขากินเด้อ
จ้า
เออ เออบักเดียวบักเดียวบักเดียวอ่าเดี๋ยวไอ้ซื้อแมงกิโน่นให้เด้อเออเดี๋ยวเอาไปเอ่อเฮ็ดกับข้าวสู่กันกินฮะเพื่อคือจะกินอ่าปนแมงกิโน่นก้อยแมงกิโน่นหรือเฮ็ดหยังก็เอาเฮ็ดกิน อีหมวย
จ้า
แมงกิโน่นนี่ที่กูซื้อให้นะมันกำลังมีชีวิต มึงจะปล่อยมันบินหนีนะมึง
ว่าเทออกบิน
เหรอ
บินเด้
เหรอ
เวลาอันนี้เขาก็เทออกแล้วก็หาอีหยังครอบไว้นำมันจังบ่บิน
เออ เอาลุกขึ้นหมวยถือใส่ถุงเอาใส่ถุงอ่าอุดหนุนไอ้อ่าผมอุดหนุนเจ้าเด้อดงแถบเนาะอ่าเป็นกำลังใจพี่น้องทางดงแถบ
ผมบ่มีถุงครับ
อ่าคดี
หาถุงบ่จ้า
คดีเอาหาถุงเดี๋ยวไอ้จะไปฝากย่ายไอ้นำอืม
เรียมแป้นเลยค่ะ
อ๋ออาจารย์แจ็คเออไปอาบน้ำแจ็คเดี๋ยวรอหมุนแล้วแจ็คไปเออเดินทาง เอาใส่ละเงิน <laughs> เออเดี๋ยวจะเดี๋ยวไก่ใจาย
ครับผม
เอาใส่ถุงให้มันได้ดิ
บ่มีถุงครับ
แน่มวยพอขาบุยถุงมึงสิวางไหนเอาบอกเขาไป
พวกนี่เป็นยังไง
บ่ได้มีถุงมา
บางทีเราบ่มักใส่ถุงไงเออเออเอาลุกขึ้นเอาเด้าลมห้าที <laughs> โอเค อีผากอีผากหยำมึง
ห้า
<laughs> โอเคอย่าลืมแรงออกกำลังกายนะน้องนะ
จ้า
ไป เอาแม่งยูนุ่นไปสู่ผู้เบามาที่ใส่อีกกิน
จ้า
อ่าครับ อ่าอุอุดหนุนเจ้าได้เด้อครับ
ครับผม